สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคลิปการเปิดไพ่ดูดวงตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป แล้วก็มีผลอีก 2 เดือนข้างหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพชรนภาพาเปิดโชคกับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ พิจิกเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง พิจิกคุณยังต้องเหน็ดเหนื่อยในการทำงานการแข่งขันแล้วก็การทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะมีชีวิตที่หลั่นล้าได้ออกไปท่องเที่ยวหรือทำบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โปรเจกต์หรือทำการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงว่าญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้เคียงของคุณนะคะเขาเนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบมันเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็มีการแบบไปเกี่ยวเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะของญาติของคุณนะคะรวมไปถึงว่ามันมีความไม่ชัดเจนก็เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะแล้วก็อีก2เดือนข้างหน้าอาจจะต้องเตือนกันนิดนึงนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะทำอะไรขอให้คุณมีสติระมัดระวังสิ่งที่มีการเข้ามาจากคนข้างนอกหรือจากใครก็แล้วแต่รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บของคุณเกี่ยวกับระบบการสืบพันธุ์หรือระบบฮอร์โมนภายในร่างกายของคุณด้วยเหมือนกันนะคะขอให้คุณระมัดระวังหลักๆเลยมีสติแล้วก็ ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคของคุณตอนนี้นะคะเหมือนชาวราศีพิจิกเองลัคนาพิจิกคุณเหมือนมีอะไรเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเปล่าคะแต่ก็ แนวทางในการแก้ไขนะคะอาจจะต้องถวายน้ำนะคะเป็นการถวายน้ำแล้วก็พูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะ พูดคุยกันให้มากขึ้นเพื่อที่จะอาจจะซื้อของซื้ออะไรไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นแล้วก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ใช้ความเย็นความแบบอ่อนนุ่มนวลเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปได้นะคะด้วยตัวคุณเองแล้วคุณก็อยากจะทำเหมือนอยากจะมีธุรกิจของตัวเองอยากทำอะไรของตัวเองด้วยแต่ก็เดี๋ยวอีก2เดือนข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของคุณแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจด้วยสติด้วยข้อมูลด้วยการที่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยหรือสิ่งต่างๆนะคะก็จะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และอำนาจวาสนามาให้คุณค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก2เดือนข้างหน้านะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ